มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพ ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เป็นสถาบันอุดมศึกษาสายอาชีพ เปิดสอนในระดับปริญญาตรี ปริญญาโท และปริญญาเอก มีรากฐานมาจากการหลอมรวมตัวกันของสถาบันการศึกษาสายอาชีพ ที่มีชื่อเสียงและประวัติศาสตร์มาอย่างยาวนาน สาม แห่ง คือ สถาบันเทคโนโลยีราชมงคลวิทยาเขตพระนครใต้ หรือการช่างสตรีพระนครใต้ สถาบันเทคโนโลยีราชมงคลวิทยาเขตเทคนิคกรุงเทพ หรือวิทยาลัยเทคนิคกรุงเทพ และสถาบันเทคโนโลยีราชมงคลวิทยาเขตบพิตรพิมุขมหาเมฆ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพ เป็นศูนย์รวมองค์ความรู้ทางวิชาการ ภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ ในสายวิชาชีพที่ครบวงจร มี สาม กลุ่มความรู้ ได้แก่ กลุ่มการบริหารจัดการ Management กลุ่มอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ Creative Economy Industry กลุ่มวิศวกรรมศาสตร์ Engineering มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพ เปิดการเรียนการสอนในระดับปริญญาตรี ปริญญาโท และปริญญาเอก ประกอบด้วย เจ็ด คณะ และ หนึ่ง วิทยาลัย ได้แก่ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี คณะวิศวกรรมศาสตร์ คณะบริหารธุรกิจ คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม คณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์ คณะอุตสาหกรรมสิ่งทอ คณะศิลปศาสตร์ วิทยาลัยนานาชาติ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพ มีความโดดเด่นในเรื่องความหลากหลายของหลักสูตร ที่เน้นสอนองค์ความรู้และทักษะทางด้านวิทยาศาสตร์ หรือด้านเทคโนโลยีโดยเฉพาะ ในเรื่องความหลากหลายดังกล่าวนี้ ก็เพื่อเป็นทางเลือกให้นักศึกษา มีแนวทางการประกอบวิชาชีพที่แตกต่าง ภายใต้ปรัชญาของคณะที่ต้องการผลิตบัณฑิตนักปฏิบัติที่มีทักษะความรู้ความสามารถ กระบวนการคิดเชิงวิเคราะห์ และตรรกะที่ผสมผสานกับความคิดสร้างสรรค์ กระตุ้นให้นักศึกษาทุกคนคิดหาคำตอบใหม่จากปัญหาเดิม เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีขึ้น ซึ่งประกอบด้วย สิบเอ็ด หลักสูตร หลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิต ประกอบด้วย เจ็ด หลักสูตร ได้แก่ หลักสูตรเคมี เป็นหลักสูตรที่ออกแบบแผนการเรียนโดยเน้นทักษะความรู้วิชาการ ควบคู่กับทักษะปฏิบัติการด้านเคมี เมื่อเรียนจบแล้ว บัณฑิตสามารถทำงานได้ทั้งภาครัฐและภาคเอกชน ในตำแหน่งนักเคมี นักวิจัย เจ้าหน้าที่ห้องปฏิบัติการ นักวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์ พนักงานควบคุมคุณภาพ ผู้ประกอบการ หรือประกอบอาชีพส่วนตัว ในส่วนงานที่มีความเกี่ยวข้องกับยา พลาสติก อาหาร ปิโตรเลียม ปิโตรเคมีน้ำมัน และเครื่องสำอาง ผลิตบัณฑิตเพื่อสนับสนุนภาคอุตสาหกรรม หลักสูตรเทคโนโลยีและการจัดการความปลอดภัยของอาหาร เป็นหลักสูตรที่ผลิตบัณฑิตให้มีความรู้ความสามารถ ทั้งภาคทฤษฎีและปฏิบัติ โดยบูรณาการความรู้ด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีการอาหาร และการจัดการระบบคุณภาพ บัณฑิตสามารถทำงานในตำแหน่งเจ้าหน้าที่ฝ่ายวางแผน ควบคุมการผลิต และการบรรจุผลิตภัณฑ์ในโรงงานอุตสาหกรรมอาหาร เจ้าหน้าที่ตรวจสอบและควบคุมคุณภาพวัตถุดิบสายการผลิต และผลิตภัณฑ์สำเร็จรูป เจ้าหน้าที่จัดการด้านระบบคุณภาพที่เกี่ยวข้องกับความปลอดภัยของอาหาร ทั้งในภาครัฐและเอกชน หลักสูตรวิทยาศาสตร์เพื่อสุขภาพและความงาม เป็นการบูรณาการวิชาชีพด้านเครื่องสำอาง สปา และความงามเข้าด้วยกัน เพื่อรองรับการขยายตัวและความต้องการแรงงาน ในธุรกิจบริการด้านสุขภาพและความงาม และอุตสาหกรรมด้านเครื่องสำอาง บัณฑิตสามารถทำงานในตำแหน่งนักวิทยาศาสตร์ นักวิจัยและพัฒนา ที่ปรึกษาสถานเสริมความงาม เจ้าหน้าที่ฝ่ายผลิต และควบคุมคุณภาพผลิตภัณฑ์สุขภาพและความงาม ผู้ประกอบการ และธุรกิจส่วนตัว หลักสูตรเทคโนโลยีชีวภาพเพื่ออุตสาหกรรมเกษตรและสิ่งแวดล้อม มุ่งเน้นผลิตบัณฑิตให้มีความรู้และเชี่ยวชาญ ทักษะทางวิชาชีพอย่างสร้างสรรค์ด้วยคุณธรรมจริยธรรม เพื่อพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืน บัณฑิตสามารถทำงานในหน่วยงานภาครัฐและเอกชน เป็นนักเทคโนโลยีชีวภาพ นักวิทยาศาสตร์ด้านอุตสาหกรรมเกษตรและสิ่งแวดล้อม นักวิจัยและพัฒนา นักวิชาการ นักควบคุมคุณภาพและประเมินคุณภาพด้านอุตสาหกรรมเกษตรและสิ่งแวดล้อม หลักสูตรเทคโนโลยีพลังงานเพื่อสิ่งแวดล้อม เป็นหลักสูตรที่ผลิตบัณฑิตให้สามารถบูรณาการความรู้ด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เพื่อนำไปพัฒนาด้านพลังงานทดแทนอย่างยั่งยืน รวมทั้งมีความตระหนักรับผิดชอบต่อสังคม บัณฑิตสามารถทำงานในตำแหน่งที่ปรึกษาด้านการใช้พลังงาน นักวิจัยและพัฒนาวัสดุด้านพลังงาน ผู้พัฒนาโครงการเซลล์แสงอาทิตย์ นักวิทยาศาสตร์ในภาคอุตสาหกรรม และผู้ควบคุมคุณภาพวัตถุดิบและผลิตภัณฑ์ หลักสูตรวิทยาการคอมพิวเตอร์ และหลักสูตรเทคโนโลยีสารสนเทศ มุ่งผลิตบัณฑิตนักปฏิบัติที่มีคุณธรรม จริยธรรม สามารถเรียนรู้และพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง มีความสามารถในการใช้เครื่องมือต่างๆในการทำงาน ใช้เทคโนโลยีสื่อสารอย่างเหมาะสม บัณฑิตสามารถทำงานในตำแหน่งนักวิชาการคอมพิวเตอร์ นักพัฒนาโปรแกรมคอมพิวเตอร์ นักวิเคราะห์และออกแบบระบบงานทางคอมพิวเตอร์ ผู้ดูแลระบบฐานข้อมูล ผู้ดูแลระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์ นักวิเคราะห์ข้อมูล นักทดสอบระบบ ผู้ดูแลด้านเทคนิคทางคอมพิวเตอร์ได้อย่างเหมาะสม หลักสูตรเทคโนโลยีบัณฑิตประกอบด้วย ห้า หลักสูตร ได้แก่ หลักสูตรเทคโนโลยีการถ่ายภาพและภาพยนตร์ เป็นหลักสูตรที่มุ่งพัฒนาบัณฑิตให้มีความเชี่ยวชาญ ปฏิบัติการควบคู่กับหลักวิชาการที่สอดคล้องกับเทคโนโลยีสมัยใหม่ และความต้องการบุคลากรในสถานการณ์ปัจจุบัน ผู้สำเร็จการศึกษาจะสามารถปฏิบัติงานได้จริงจากการสอนทั้งในมหาวิทยาลัย และดูงานนอกสถานที่ รวมทั้งการส่งนักศึกษาไปสหกิจศึกษาในสถานประกอบการชั้นนำ เพื่อให้นักศึกษามีประสบการณ์ตรงจากการทำงานจริงอย่างมืออาชีพ หลักสูตรเทคโนโลยีการพิมพ์ดิจิทัลและออกแบบบรรจุภัณฑ์ มุ่งผลิตบัณฑิตที่มีสมรรถนะในการปฏิบัติงาน เชี่ยวชาญวิชาชีพ สามารถประยุกต์ใช้หลักวิชาการและเทคโนโลยีที่ทันสมัยอย่างมีประสิทธิภาพ บัณฑิตสามารถทำงานในตำแหน่งนักออกแบบสิ่งพิมพ์และบรรจุภัณฑ์ สร้างต้นแบบงานพิมพ์ ทำงานในส่วนของงานก่อนพิมพ์ ประกอบธุรกิจงานก่อนพิมพ์ พิมพ์ และหลังพิมพ์ ประกอบธุรกิจขนาดเล็ก ค้าขายสิ่งพิมพ์ออนไลน์ วิจัยและพัฒนา คิว เอ คิว ซี วางแผนการผลิต ธุรกิจการพิมพ์และบรรจุภัณฑ์ ประสานงานทางด้านการพิมพ์ Sales Support และช่างพิมพ์ในระบบการพิมพ์ต่างๆ หลักสูตรเทคโนโลยีเครื่องเรือนและการออกแบบ มุ่งเน้นผลิตนักผลิตเฟอร์นิเจอร์ ที่มีสมรรถนะทางด้านความรู้ ความสามารถ และเป็นนักปฏิบัติที่มีความคิดอย่างเป็นระบบ บัณฑิตสามารถทำงานในตำแหน่งนักออกแบบและผลิตเฟอร์นิเจอร์ ในหน่วยงานของรัฐและเอกชน ผู้ควบคุมงาน และประเมินราคาตกแต่งภายใน กลุ่มงานอสังหาริมทรัพย์ ผู้ประกอบการธุรกิจเฟอร์นิเจอร์ ผู้ประกอบอาชีพอิสระทางด้านการผลิตเฟอร์นิเจอร์ ผู้ควบคุมงานและการผลิตการจัดแสดงสินค้า นิทรรศการ หลักสูตรออกแบบผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม ผลิตบัณฑิตให้มีความรู้ทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ ในการออกแบบผลิตภัณฑ์ มีความคิดสร้างสรรค์ผสมผสานเทคโนโลยี บัณฑิตสามารถทำงานในตำแหน่ง งานออกแบบผลิตภัณฑ์ของใช้ในชีวิตประจำวัน นักออกแบบกราฟิก นักออกแบบโฆษณา นักออกแบบเฟอร์นิเจอร์ นักออกแบบบรรจุภัณฑ์ นักวิชาการด้านการออกแบบและพัฒนาผลิตภัณฑ์หลักสูตรเทคโนโลยีสื่อดิจิทัลและสื่อสารมวลชน ได้ให้ความสำคัญของการหลอมรวมสื่อต่างๆเข้าด้วยกัน โดยใช้ ไอ ที สนับสนุน เน้นการผลิตดิจิทัลคอนเทนต์ในแพลตฟอร์มที่ยืดหยุ่น บนแพลตฟอร์มของทีวีออนไลน์ และวิทยุออนไลน์ รวมไปถึงเทคโนโลยีสตรีมมิ่ง และการถ่ายทอดสดเพื่อการออกอากาศในระบบเครือข่าย หลักสูตรยังมุ่งสร้างบัณฑิตที่มีคุณลักษณะที่เป็น Multi-Generalist ที่มีความสามารถทำงานได้หลายหน้าที่ มีค่านิยมหลักคือ เชี่ยวชาญ True รู้จัก Device ใช้แอปพลิเคชันเป็น สิ่งอำนวยความสะดวกภายในอาคารคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เป็นอาคารเรียน สิบ ชั้น ลานอเนกประสงค์ นั่งพักผ่อน ทำงาน และจัดกิจกรรมสันทนาการ พื้นที่โล่งอากาศถ่ายเทได้สะดวก พื้นที่ใช้สอยสะดวกสบาย สิ่งอำนวยความสะดวกภายในมหาวิทยาลัย อาคารเรียนรวม หอพักนักศึกษา หอประชุมขนาดใหญ่ สนามฟุตบอลที่ได้มาตรฐาน อาคารกีฬา ศูนย์อาหาร ซูเปอร์มาร์เก็ต ร้านสะดวกซื้อ ร้านกาแฟรอบมหาวิทยาลัย ร้าน ยู ที เค Shop และอื่นๆ อีกมากมาย สิ่งอำนวยความสะดวกในการเดินทาง มหาวิทยาลัยนั้นอยู่ใจกลางเมืองกรุงเทพมหานคร จึงมีการเดินทางที่สะดวก ด้านหน้ามหาวิทยาลัยติดถนนนางลิ้นจี่ มีรถประจำทางหลายสาย ถนนด้านหลังติดถนนนราธิวาส มีรถ บี อาร์ ที สถานีเทคนิคกรุงเทพ ซึ่งเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้า บี ที เอส สถานีช่องนนทรี และรถไฟฟ้าใต้ดิน เอ็ม อาร์ ที และยังมีห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่ใกล้มหาวิทยาลัย ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง สำหรับผู้ที่สนใจสามารถสอบถามข้อมูล และสมัครเรียนได้ที่ คิว อาร์ Code ในภาพได้เลยค่ะ มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับครอบครัวคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพกันนะคะ